กลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพที่ได้รับการคัดสรรเป็นอย่างดี มีประโยชน์ต่อคน พืช สัตว์ และสิ่งแวดล้อม
อันนี้คืออะไรคะ
หัวเชื้อค่ะ
หัวเชื้ออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นกากน้ำตาลค่ะ อันนี้เป็น UNC ค่ะ
อันนี้น้ำอะไรคะลูก
EM ค่ะ
แล้วใส่เท่าไหร่คะ
4 ฝา
อืม
1
ในกระมังคือน้ำเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ 2ระวังได้เลยนะคะน้อง เยอะกว่า
อืม
มีกากน้ำตาลครับ แล้วก็เอามาผสมกับน้ำเปล่าครับ แล้วก็มาใส่ขวดนี้ครับ ที่เติมน้ำไว้แล้วครับ
เราต้องทำไงต่อคะ
แล้วก็เขย่าครับ มันก็จะกลายเป็น
อ่า
EM ครับ
โอเคแล้วต้องทิ้งไว้เท่าไหร่คะ
ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 คืนครับ
อ๋อแล้วไปใช้ได้เลย
ใช่ครับสามารถเอาไป
ทำอะไร ทำอะไรได้บ้าง
ใช้คือท่อระบายน้ำมีกลิ่นให้เอา EM เทลงไป มันจะช่วยดับกลิ่นได้ครับ เพราะว่า
อ่า
EM มันจะไปกินจุลินทรีย์ครับ
แล้วทำอะไรได้อีกคะ
เอาสามารถจากที่ อาจารย์เขาได้บอกมานะครับ สามารถเอาไปผสมอาหารให้หมูได้ครับ
อ๋อสัตว์กินได้
ใช่ครับ
แล้วรดน้ำต้นไม้ได้ไหมคะ
เอาไปเทใส่ต้นไม้ ต้นไม้ก็จะงามขึ้นครับ
อ๋อ